ในการใช้งานเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ นอกจากจะต้องต่อสายใช้งานให้ถูกต้องแล้ว ปุ่ม Test ที่เบรกเกอร์ก็มีความสำคัญเช่นกันครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้นะครับ เปรียบเสมือนมือของคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้น แล้วเกิดไปสัมผัสกับตัวนำของสายลายโดยไม่ตั้งใจ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่เสื่อมสภาพ หรือแผงวงจรตัดไฟรั่วภายในของเบรกเกอร์นั้นเกิดพังเสียหาย เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับก็จะไม่ได้ตัดวงจรเมื่อเราถูกไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วครับ และเพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่ไส้กรอกนะครับก็จะเกิดรอยไหม้อย่างชัดเจน และเบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับ และถ้าผมลองกดปุ่ม Test ที่เบรกเกอร์นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ตัดนะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เสื่อมสภาพไม่แนะนำให้ใช้งานครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ ปุ่ม Test ที่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆกดปุ่ม Test เพื่อทดสอบการทำงานของเบรกเกอร์บ้างนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกดปุ่ม Test แล้วเบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับ ก็อาจจะสงสัยได้ว่าแผงวงจรตัดไฟรั่วภายในของเบรกเกอร์นั้นพังเสียหายไปแล้วครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่ โดยปิดเบรกเกอร์และตัดไฟที่จ่ายให้กับเบรกเกอร์ครับ ต่อไปนะครับก็ให้ test จนมั่นใจว่าที่เบรกเกอร์นั้นไม่มีไฟครับ หลังจากนั้นเราก็จะปลดสายไฟที่เบรกเกอร์ออกครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัวใหม่ที่นำมาติดตั้งต้องต่อสายให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาครับ ข้อความคำว่าลายนะครับก็หมายถึงด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ครับ โดยขั้ว L หรือขั้วในหมายเลขหนึ่งนะครับก็สำหรับสายลายทางด้านไฟเข้าเบรกเกอร์ และขั้วที่ระบุตัวอักษร N นะครับก็หมายถึงขั้วสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ครับ ข้อความคำว่า load นะครับก็คือด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ โดยขั้ว L หรือขั้วในหมายเลขสองนะครับก็หมายถึงขั้วสำหรับสายลายทางด้านไฟออกเบรกเกอร์ครับ และขั้วที่ระบุตัวอักษร N ก็หมายถึงขั้วสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟออกเบรกเกอร์ครับ เมื่อติดตั้งสายไฟทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถจ่ายไฟให้กับเบรกเกอร์แล้วกดปุ่ม Test เพื่อทดสอบเบรกเกอร์ได้ครับ ถ้ากดแล้วเบรกเกอร์ตัดนะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้ใช้งานได้ครับ หลังจากนั้นก็ตัดไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วต่อสายไฟทางด้านไฟออกไปยังโหลดได้เลยครับ เมื่อทำการจ่ายไฟและ on เบรกเกอร์นะครับ ลองกดปุ่ม Test ดูสักครั้งหนึ่งครับ ถ้าตัดนะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ใช้งานได้ตามปกติครับ ในการใช้งานนะครับ หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดวงจรครับ ดังนั้นในการใช้งานนะครับ เพื่อนๆหมั่นกดปุ่ม Test ที่เบรกเกอร์ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าเบรกเกอร์นั้นยังจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.